สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ครับทางด้านพลเอกลอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าสหรัฐและพันธมิตรในยุโรปกำลังฝึกกองทหารของยูเครนนั้นให้ใช้กระสุนปืนใหญ่ให้น้อยลง เพราะการฝึกจะช่วยให้กองกำลังติดอาวุธของยูเครนรู้จักวิธีลดจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องใช้ในการสู้รบลงได้ โดยในแง่ของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมาตลอด และยูเครนก็เป็นแบบนี้มากว่า 1 ปี พวกเขาต้องใช้กระสุนปืนใหญ่ไปจำนวนมาก ดังนั้นสหรัฐและพันธมิตรจะทำทุกอย่างที่ทำเพื่อให้แน่ใจว่ามีกระสุนให้ยูเครนมากเท่าที่จะทำได้และก็เร็วที่สุด ทั้งนี้คำกล่าวของทางด้านลอยออสตินนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากว่าได้มีการแสดงความคิดเห็นจากทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้เนี่ยครับว่าเวลานี้ต้องการให้ชาติสมาชิกนาโต้เพิ่มกำลังการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ของตนเอง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการกระสุนขั้นมหาศาลของยูเครน เนื่องจากว่าคลังอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุโรปและสหรัฐนั้นใกล้จะหมดลงแล้ว โดยการสู้รบในแต่ละรอบนั้นโดยเฉพาะในภูมิภาคโดเนตสและลูฮานของรัสเซีย ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับก็จะต่อสู้ด้วยปืนใหญ่ ซึ่งรัสเซียก็ได้เปรียบด้านอำนาจการยิงตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นมาขณะที่ฝ่ายยูเครนนั้นสามารถใช้กระสุนยิงโต้ตอบเนี่ยได้เพียงแค่ 5-6 พันนัดต่อวันเท่านั้นสำหรับในส่วนของสหรัฐนั้นตั้งแต่เกิดความขัดแย้งเบื้องต้นขึ้นมานั้นสหรัฐเป็นเพียงประเทศเดียวที่ได้มอบกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรให้กับกองทัพของยูเครนมากกว่า 1 ล้านนัด รวมถึงกระสุนแบบหลายลำกล้องอื่นๆอีกกว่า 491,000 นัด รวมไปถึงกระสุนจากคลังแสงของตัวเองที่อยู่ในอิสราเอลและก็เกาหลีใต้นำมาจัดส่งให้กับทางด้านในส่วนของยูเครนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้วฝากฝั่งของทางด้าน สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็บอกนะครับว่าพวกเขาจะเพิ่มการผลิตกระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรต่อเดือนจาก 14,000 นัดเป็นจำนวน 20,000 นัดนะครับแต่ว่าถ้านำไปใช้จริงในยูเครนนั้นจะใช้ได้เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับนอกจากนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่าฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการแจ้งข่าวไปยังฝากฝั่งยูเครนนะครับว่าจะไม่มีการส่งมอบระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธี หรือว่า Army Tactical Missile System หรือว่า ATACMS ให้กับยูเครนนะครับเนื่องจากว่า มองว่าในคลังแสงของสหรัฐอเมริกานั้นมันมีอยู่จำนวนน้อยนะครับหากว่าส่งไปให้กับยูเครนนั้นก็จะทำให้พวกเขามีจำนวนไม่เพียงพอในการที่จะใช้งาน ที่ผ่านมานั้นก็พบว่าฝากฝั่งของบริษัท Lockheed Martin บริษัทผู้ผลิตอาวุธชนิดนี้ได้มีการผลิตอาวุธออกมาราวๆ 4,000 หน่วยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ถูกนำไปใช้ในสงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยครับหรือว่าสงครามอิรักอีกจำนวนราวๆ 600 หน่วย นอกจากนั้นสหรัฐอเมริกายังได้ขายอาวุธชนิดนี้ให้กับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นบาเรน เป็นกรีซ เป็นโปแลนด์ เป็นกาตาร์ เป็นโรมาเนีย รวมถึงเกาหลีใต้ แล้วก็ทูเคีย ก็เลยทำให้พวกเขามีอาวุธชนิดนี้เนี่ยจำนวนไม่มากนักนะครับ ก็เลยทำให้มีการแจ้งไปยังฝากฝั่งยูเครนว่าพวกเขานั้นจะไม่ส่งอาวุธชนิดนี้ไปให้กับทางด้านยูเครนอย่างแน่นอนแล้วครับ